เก้า กำหนดให้ A intersect B เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม A union B ได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A intersect C ได้เท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง B intersect C ได้ ศูนย์ หนึ่ง ห้า A union C ได้อย่างงี้งี้ แล้ว A ลบ B คือข้อเซตในข้อใด เป็นแบบนี้เราก็วาดสามวง วาดสามวง A B C นะ ก็เซต A B C ก็ A B แล้วก็ C นะ ก็อะไรล่ะ A intersect B ได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม A intersect C ได้ ศูนย์ หนึ่ง B intersect C ได้ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เพราะนั้นที่เหมือนกัน intersect กันเหมือนกันทั้งสามอันก็คือเป็นศูนย์กับหนึ่ง เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นศูนย์แล้วก็หนึ่งนะ เพราะนั้น A intersect B เป็นสอง สาม เพราะนั้นช่องนี้ก็เป็นสองกับสาม A intersect C ได้ศูนย์ หนึ่ง A A intersect C ได้ศูนย์ หนึ่ง เพราะนั้นไอ้ตรงนี้ก็ไม่มี ไม่มี แล้วก็ B intersect C ได้ศูนย์ หนึ่ง ห้า B intersect C ได้ศูนย์ หนึ่ง ห้า เพราะนั้นช่องนี้ก็เป็นห้า ต่อไปก็ใส่ union A union B ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A union B ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อ่า สี่ ห้า อยู่นี่ สี่ก็ต้องอยู่ไหน สี่ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ หรือไม่ก็ตรงนี้ นี้ยังใส่ไม่ได้ ต่อไป A intersect C เอ้ย A union C A union กับ C ได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สอง สาม ห้า เพราะนั้น สอง สองอยู่นี่ เพราะนั้นนี่ก็ต้องมีสอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก็ต้องมีตรงนี้ อ่า ไม่ใช่ดิ เออไม่ใช่ สอง สาม ไปแล้วนี่ สอง สาม ไปแล้ว เขาบอกว่า A union C เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า เพราะนั้นตรงนี้ก็ไม่มี เพราะเขาบอกว่า A union C เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า อย่างนี้ อ่า เพราะฉะนั้นอะไรล่ะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น A union B ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A union B เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ต้องอยู่นี่ สี่ อยู่นี่ ได้ไหม หรือ สี่ อยู่นี่ ไม่ต้องยังไม่รู้สี่อยู่ตรงไหนแน่ก็ยังไม่รู้หรือยังไง สี่อาจจะอยู่นี่หรืออยู่นี่ก็ได้สี่ บอก A ลบ B อยู่ใน A ไม่อยู่ใน B อยู่ใน A อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ก็ต้องเป็นอะไร ห้าใช้ไม่ได้ ห้าใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เป็นสามก็สามก็สี่ไม่ได้ เพราะนั้น ก็ต้องเป็นสี่ ก็ตอบสี่เซตของสี่